กากะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่าวไหมสิพามาแกงหน่อไม้เนาะ เพราะว่าบรรยากาศตอนเช้าฝนตกเมื่อคืนนี้พี่น้องฝนตกก็พอปานนั้นแหละพี่น้องก็ตกบ่แรงเนาะ ตกพอสมชื่อฝนเนาะ มื้อนี้ได้ออกมานาเนาะอยู่เถียงไร่เถียงนาเนี่ยพี่น้อง พาแกงหน่อไม้เนาะ เราก็ได้สับหน่อไม้ไปแล้วสองหน่อเนาะเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งบัดแล้วเราสิพาไปเบิ่งอัน กอมันเนาะมันก็จะออกหลายอยู่พี่น้อง นี่เราสิพามาเบิ่ง หน่อไม้สองหน่อเนาะพี่น้องหน่อบักใหญ่เนาะกำลังสิแกะกาบแบบว่าสิแกงเนาะพี่น้องสิซอยสิจัก อันนี้ก็คือกอหน่อไม้เนาะพี่น้องที่ หน่อไม้ไผ่ป่าที่เรานำมาปลูกแล้วเราสับไปแกงเนาะพี่น้องตัวนี้เราสิสับไปแกงเนาะ เดี๋ยวเราสิสับเนาะ นี่ละที่เราพาเบิ่งเนาะ หลายอยู่เด้เนาะพี่น้องหน่อมัน หน่อมันก็จะมีหลายอยู่พี่น้อง เฮ็ดจุกดกเจกเด็กอยู่ จุกดกเจกเด็กอยู่พี่น้องนี่ มันป่ง ป่งขึ้นมา โอ้ เกาะใหญ่เติบเนาะพี่น้อง ก็ไผฟันน้ำไม้ไผ่ป่าตำป่าแต่เรานำมาปลูกไว้อยู่แคมเถียงเงินเนาะเทียมเถียง จะมีสองเกาะ ก็นี่แหละพี่น้อง กำลังแกะกาบอยู่พี่น้องนี่ หน่อไม้หน่อบักใหญ่บักใหญ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิสิแกะกาบออกแล้วเราสิแกงเนาะพี่น้อง นั่นเนาะ แกะกาบออกเป็นจั่งซี้เนาะเราสิแกง อือ แกะกาบแล้วเราสิเอาสิไปอั่น ไปซอยนะพี่น้อง ซอยนะจักมันเป็นตอนเป็นตอนพอดีแกงเนาะพอดีกินหั้นนะพี่น้อง แกะยากเติบอยู่เนาะมันหน่อใหญ่ หลังจากที่เราซอยอันนี้ออกเนาะพี่น้องตัวที่ว่ามันแข็งๆแถวนี้ออกเนาะ แข็งๆออกนี่ปาดๆออกเนาะพี่น้อง มันจะเหลือส่ำนี้เนาะแล้วเราสิเอาไป ซอยเป็นตอนเนาะพี่น้องบัดนี้ จักๆเป็นตอนหั้นนะพี่น้องเพื่อสิไปนำไปต้มให้มันจืดแล้วค่อยแกงเนาะพี่น้อง ตัวนี้ก็คือกันเนาะพี่น้องตัวนี้ก็ได้ คือกันเราก็สิซอยออกมันก็สิเหลือประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องตัวนี้ตัวนี้ส่วนแข็งๆมันเลยพี่น้อง นี่ส่วนแข็งๆมันจะเป็นแบบนี้เนาะ เฮาก็นำมาล้างน้ำเนาะพี่น้องแล้วเฮาก็สิจักเนาะจักลงเลยนี่เนาะเฮาสิจักใส่หม้อเนาะจักใส่หม้อสลาวใส่หม้อแล้วเนาะเฮาก็สิเอาไปไปต้มให้มันจืดเฮากำลังจักอยู่เนาะพี่น้องเฮาก็ต้องจักลงไปเนาะซอยซอยให้เป็นตอนพอดีงามมีดก็บ่เข้าปานใดพานบางๆนะพี่น้องพานให้มันสิบางๆเนาะหลังจากที่เราซอยแล้วนะพี่น้องเราก็จะได้ประมาณนี้เนาะเกือบมันเต็มหม้อเนาะกายครึ่งอยู่เนาะหลายเติบพี่น้องสองหน่อได้เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวสิเทน้ำใส่แล้วเราสิเอาไปต้มเลยเนาะเฮาก็ได้ค้างใส่เตาไฟไว้เนาะพี่น้องรอถ่าให้มันจืดซะก่อนนะพี่น้องค้างใส่เตาไฟให้มันพดน้ำให้น้ำมันร้อนมันเดือดถ้ามันพดแล้วมันก็เฮ็ดให้มันจืดเนาะพี่น้องเฮาก็ละเฮาก็ได้มาข้าวเบื่อไว้เนาะเฮาก็ได้มาข้าวเบื่อไว้เพื่อตำเนาะพี่น้องเพื่อตำนะพี่น้องมาเก็บยานางนะพี่น้องเก็บยานางเพื่อไปใส่แกงหน่อไม้นะพี่น้องพามาเก็บนี่ยานางนี่ก็เป็นยานางที่ปลูกไว้เองเนาะพี่น้องก็ได้หลายปีแล้วพี่น้องพาเบิ่งยานางต้นบักใหญ่ก็บ่แม่นว่าต้นบักใหญ่เนาะคือหลายจะใหญ่เติบพี่น้องเก็บอยู่ซุมื้อซุมื้อเนาะนี่หลายอีหลีเครือยานางพี่น้องนี่ใบแถวดินนี่ก็หลายอยู่พี่น้องเครือใบแก่ๆก็จะเก็บไปใส่แกงหน่อไม้เนาะพี่น้องพาเบิ่งเนาะปลูกไว้เองเนาะพี่น้องแต่เครือใหญ่ๆล้างลงไปพี่น้องนี่นี่
มันมีแต่ห้วยดอกมันบ่ได้ยากดอกเดี๋ยวนี้นะ
ใส่ ใส่หมกเพชรลงไปหาหมากเลยพี่น้อง เพื่อมันสิแหลกนี่ แหลกแล้วแหลกแล้ว ครกเหล็กตำบ่ย้านแตก ประมาณนี้ ข้าวเบื่อตำให้แหลกจะนางมัก ข้าวเบื่อสีมา สีใส่ ไปลงลวกปลาแดก
เราก็ได้ลวก
ไอคนไฟลวกปลาแดกไป
ปลาร้าหรือว่าปลาแดกเนาะพี่น้องลงไปนี่เนาะ
เข้ากล้อง
ขั้นตอนต่อไปเนาะ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นเนาะพี่น้องแกงสำเร็จแล้วล่ะเนาะนี่หน้าตาก็เป็นแบบนี้น่ากินแล้วพี่น้อง มามากินข้าวนำกันทุกคนมามา มาเด้อมาเด้อแกงหน่อไม้อยู่ที่ไร่เถียงนาเนาะบรรยากาศ สิมีฝนตกเล็กน้อยเนาะพี่น้อง
กินข้าวม้อนนี่กินข้าวนี่
ว่านโลกตะกึ่งใส่เครื่องห้อง
กินข้าวอยู่เถียงนา
ใครว่า
แซ่บๆแกงหน่อไม้
คือเป็นแค่ห้องไผ่ ไผ่ก็ว่า ว่านก็ขาดก็ซ้ำมันสิแตกสิพง
เผ็ดรอ อืม ตกแห้งแล้วมันคือ อืม นี่ตัวบ้านเฮาเนาะมันตกพี่น้อง นี่นะบรรยากาศฝนตกกินข้าวอยู่เถียงนา แกงหน่อไม้ สิมีฝนตกแน่หน่อยหนึ่ง
เนี่ยนี่แล้วนี่คัน
อืม
ลงมาทางนี้แล้วมันพาเปียกคันจะไข่ตัวนี้ก็ แล้วก็ฮ้อน คันฝนตกพาเปียกบ่แล้วยังบ่ได้ย่างยังยังสัตว์
อื้อหือ ข้าวเหนียวร้อนๆมันบ่ร้อนครับมันเย็นเหรอ อ้าย เผ็ดอีหลี เออฝนมาเริ่มมาแล้วฝน หลังจากกินข้าวแล้วเนาะพี่น้องพอดีฝนตก ฝนตกแต่บ่แห้งไปดอก ตกพอนิดหน่อย พอดีห้ำข้าว เฮ็ดให้ข้าวมีแห้ง เผ็ดอีหลี แกงหน่อไม้ก็ได้
ก็ต้องขอขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะบ่ว่าทั้งไทยและลาวและต่างประเทศเนาะอ่าขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามและรับชมบ่าวไหมเนาะอ่าฝากติดตามมันคลิปต่อๆไปนะพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวไหมเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ